ถามว่าอย่างนักเรียนนี่นักเรียนเราเดินทางจากหัวหินไปกรุงเทพ เราจะเดินทางได้อย่างไรบ้าง เดินไปได้ไหม ไม่มีนะคะ เราเดินทางรถยนต์ได้ รถโดยสารรถเมล์รถไฟ เครื่องบิน รถทัวร์ ได้หลายทางด้วยกันหรือขี่รถเครื่องได้ไหม ได้แต่ ขี่แต่เช้าอาจจะถึง มืดใช่ไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าระยะทางเหล่านี้นะคะ หัวหินกับกรุงเทพประมาณ200 กิโลเมตรนะคะเพราะฉะนั้นระยะทางนี้ ถ้าเราโดยสารชนิดใดล่ะนักเรียนจะถึงเวลาก่อน เครื่องบินจะถึงก่อนใช่ไหมอันไหนช้าที่สุด รถไฟนะคะนักเรียน รถไฟจะเคยนั่งไหมรถยนต์กับรถไฟ ต้องรถไฟจะวิ่งช้ากว่านะคะ ฉึกฉักฉึกฉักใช่ไหมถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างมันก็จะไปแล้วก็จอดหลีกทางกันอีกเสียเวลาแต่รถยนต์เป็นไงตรงไปเลยนะคะ ติดไฟแดงบ้างแต่รถไฟล่ะนักเรียนต้อง จอดแต่ละสถานีแล้วยังต้องรอหลีกอีกใช่ไหม รอหลีกสวนทางอีกนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าเวลาที่ใช้แต่ละวิธีนะคะนักเรียนถามว่าการเดินทางเท่ากันไหม รถยนต์รถไฟเครื่องบินรถทัวร์รถเดี๋ยวนี้มีรถอะไรอีกรถตู้โดยสารอีกใช่ไหม รถบัส จะไม่เท่ากันนะคะถึง ระยะทางในการไปนักเรียนจะไม่เท่ากันหรือขับรถไปเอง ไหมก็จะไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าจะไม่เท่ากันเครื่องบินจะถึงเร็วที่สุดรถไฟจะช้าที่สุดนะคะ เครื่องบิน30 นาทีก็ถึงใช่ไหม ถ้าเป็นรถไฟนี่ต้อง เป็น2 ชั่วโมงนะคะ ไม่ถึงวันนักเรียนแค่หัวหินสัก 3-4 ชั่วโมงนะคะแต่ถ้ารถยนต์นี่2 ชั่วโมงนะคะ ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง200 กิโลเมตรก็2 ชั่วโมงกว่าๆ นอกจากนั้นในการเดินทางนักเรียนต่อไปนะคะลองดู อันนี้ก็คือจะเห็นว่าระยะทางจะไม่เท่ากันนะคะถ้าเราใช้เครื่องบินนักเรียนดู บินข้าม ทวีปนะคะ แป๊บเดียวเองวิ่งข้ามจากโลกซีกหนึ่งไปยังอีกซีกหนึ่ง นั่ง10 กว่าชั่วโมงใช่ไหม นั่งบนเครื่องนักเรียนหลับแล้วตื่นหนึ่งก็ยังไม่ถึง รถเครื่องบินนี่จะบินได้เร็วนะคะแต่รถยนต์ไปไม่ถึง นะคะต้องเป็นเดือน
แต่ถ้าไปเรือก็ถึงนะแต่ว่ามันนาน
นะคะ อย่างไปถึงประเทศจีนนี่เราใช้เวลาเครื่องบิน4 ชั่วโมงนะคะ4 ชั่วโมงถึง ถ้าไปแถบเยอรมัน10 กว่าชั่วโมงนะคะนักเรียนเพราะว่าเป็นไงไกลมากอ้อมนักเรียนดูแผนที่โลก นะคะ ถัดไปถามว่าการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง ใช่ ถ้าครูบอกว่าธนศักดิ์ เดี๋ยวให้ไป ปัตตานี ใช่ไหมนักเรียนต้องคำนึงแล้วหรือบอกธนศักดิ์ไปปราณบุรี เป็นไงไปชะอำเดี๋ยวแป๊บเดียวก็กลับใช่ไหมได้ระยะทาง20 กิโลเมตรนะคะแต่ถ้าบอกลงไปถึงปัตตานีระยะทางเป็น เกือบ1,000 กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับระยะทางและก็เวลาที่ใช้ในการเดินทางนะคะบอกธนศักดิ์เดี๋ยวพบกันที่ ชะอำ เวลา อีก กี่ชั่วโมงข้างหน้าใช่ไหมเราก็ต้องคำนึงแล้วเรามีเวลาเดินทางเท่าไหร่ใช่ไหม นะคะอย่างสมมุติว่าเราเวลานัดกันว่าวันเสาร์นี้ ใช่ไหมวันเสาร์นี้ เจอกันเดี๋ยวครูจะไปทัศนศึกษานะคะ ที่ท้องฟ้าจำลอง นักเรียนต้องคำนึงแล้ว บ้านอยู่ที่ไหนถ้าใครอยู่ปราณบุรี นักเรียนต้องตื่นตีเท่าไหร่
ตีห้า
ถ้าครูนัด6 โมงเช้า
ตีสี่
บางคนต้องตื่นตี 4แต่ถ้าคนที่อยู่ในหัวหินตื่น
ตีห้า
ตี 5:30ก็ยังทันนะคะตี 5นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องคำนึงถึงระยะทางนะคะระยะทางที่เราจะไป ว่าระยะทางเท่าไหร่เวลาที่เราใช้ในการเดินทางนะคะเราเดินทางโดย ถ้าเราปั่นจักรยานนักเรียนเราก็ต้องให้เวลามากหน่อยถ้าเราโดยรถเครื่อง
ก็ต้องให้เวลา
นะคะรถจักรยานยนต์ก็จะเวลามากกว่าจักรยานนะคะหรือรถยนต์
เครื่องบินเร็วที่สุด
ถัดไปเราไปดูถ้าหากว่านักเรียนถ้าเส้นทางเดินมีได้หลายเส้นทาง โดยทั่วไปเราจะเลือกเส้นทางที่มีระยะทางสั้น แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางน้อยที่สุด บางครั้งนักเรียนเราก็ต้องคำนึงอะไรอีกชีวิตจริงคำนึงถึงว่าถนนใช่ไหม ถ้าถนน สั้นจริงแต่ถนนไม่ดีไม่เรียบขรุขระเราก็ไม่เอาใช่ไหม นะคะ เพราะฉะนั้นในการเดินทางนะคะเดินได้หลายทาง นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างถ้าครูบอกว่าไปชะอำ นักเรียนเดินได้กี่ทางด้วยกัน เราจากหัวหินตรงไปที่ปราณ ไปที่ชะอำก็จะได้ใช่ไหม20 กิโลเมตรแต่ถ้าเราไปอ้อม ไปทาง ถนน ไหลถนน อ้อมไป จากไหนดีจากปราณจากหัวหินเราไปทางปราณบุรีแล้วไปเลี้ยวอีกนักเรียนจะเห็นว่าก็จะเพิ่มระยะทางขึ้นนะคะ หรือไปทางเส้นหลังเขา ใช่ไหมอ้อมอีกนักเรียนเราก็จะใช้เวลามากขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันนี้ยิ่งช่วงนี้เป็นไงน้ำมันราคาสูงขึ้นนะคะเราจะต้อง ใช้ระยะเดินทางน้อยที่สุดเพื่อจะได้ไม่สิ้นเปลือง ค่าเชื้อเพลิงต่างๆนะคะ
วันนี้น้ำมันขึ้น ทุกวันค่ะ 30 สตางค์ทุกปั๊มมี
เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าในการเดินทางนะคะจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะคะหรือ
เห็นหน้า
เดินทางจากบ้านพักไปโรงเรียนเราก็จะต้องคำนึงถึงระยะทางแล้วนะคะ
กินได้กินแล้วให้ตลก
นักเรียนจะเห็นว่าครูเชื่อว่าในห้องนี้แต่ละคนตื่น มาไม่พร้อมกันใช่ไหมนะคะเพราะระยะทางที่เราจากบ้านมา โรงเรียนไม่เท่ากันแล้วนะคะไม่เท่ากัน นะคะเพราะเราต้องคำนึงเวลาที่เราใช้ในการเดินทางด้วยนะคะเราเข้าแถวเวลา 7 โมง 7:40 นักเรียนเราก็ต้องทำอย่างไรถึงจะมาให้ทันใช่ไหมเอากระเป๋าไปเก็บนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงเราต้องกะเวลาที่เราจะตื่นนะคะเวลาที่เราจะเดินทางมานะคะถ้าเส้นทางมีหลายเส้น นักเรียนเราจะไปอ้อมไหม ไม่อ้อมนะคะเราก็จะหาระยะทางลัดเราเรียกว่าทางลัดที่สั้นที่สุดนะคะโดยทั่วไปเราจะเลือกเส้นทางที่สั้นแล้วก็ใช้เวลาเดินทางน้อยที่สุดอย่างเช่นการ แข่งขันกีฬานักเรียนเราไปดูการแข่งขันกีฬาหลายประเภทอย่างเช่นการวิ่ง แข่งขันการรายงานผลการแข่งขันเขาจะระบุอะไรระบุระยะทางที่ใช้ในการแข่งขันแล้วก็เวลาที่นักกีฬา แต่ละคนใช้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการแข่งขันกีฬาหลายประเภทนะคะ การวิ่งแข่งขันกันหรือการว่ายน้ำนะคะ ก็จะมี เขาก็จะต้องมีการรายงานผลการแข่งขันต้องระบุ ระยะทางที่ใช้ในการแข่งขันนะคะแล้วก็เวลาที่นักกีฬาแต่ละคนใช้โดยถือว่าคนที่ใช้เวลา
น้อยสุด
น้อยที่สุดเป็น ผู้ชนะนะคะถ้าใครมัวแต่โอเอวิ่งหันซ้ายดูว่าไอ้เพื่อนมาหรือยัง
ไม่ได้
ไม่ได้นะแพ้เลยเพราะฉะนั้นเวลาแข่งขันไม่ต้องไปคำนึงนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะดูเวลานะคะนักเรียนดูว่านักกีฬาคนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ นะคะถ้าเราจะให้เร็วเป็นไงในการวิ่งเราก็ต้องก้าวขาให้ ยาวดีดตัวให้ไปไกลนะคะใช้เวลาให้น้อยที่สุดคนนั้นแหละจะเป็นผู้ชนะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องระบุเวลาด้วยนักเรียนจะเห็นว่านักกีฬาแต่ละคนจะรู้สถิติตัวเองใช่ไหม เราจะวิ่งด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรใช้ความเร็วเท่าไหร่แต่ละคนเขาจะ ทำสถิติเอาไว้นะคะ เขาจะรู้เลยว่าคนนี้มีสถิติเท่านั้นเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นถึงจะแข่งกับคู่ต่อสู้ได้นะคะต้องรู้ว่านักกีฬาที่ลงไปแข่งนั้นมีใครบ้างแต่ละคนสถิติตัวเองเท่าไหร่เพราะฉะนั้นบางคนแต่ละคนจึงพยายาม พัฒนาตัวเองให้เร็วกว่านั้นนะคะ ถัดไปหรืออย่างเช่น โดยถือว่าคนที่ใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะเป็นผู้ชนะ ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำท่าต่างๆนะคะใครใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะ ท่าผีเสื้อท่ากันเชียงท่ากบพวกนี้นะคะ ปั่นจักรยานก็เหมือนนะคะใครปั่น ระยะเวลาน้อยที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นการแข่งขันกีฬาหลายประเภทนะคะโดยเฉพาะพวกการวิ่ง ว่ายน้ำ พวกนี้นะคะการรายงานผลการแข่งขันต้องระบุเวลานะคะ เวลาที่ใช้ระยะทางที่ ใช้ในการแข่งขันนะคะเวลาของแต่ละคนระยะทางเท่ากันเวลา ที่ใช้แต่ละคนเท่ากันไหมไม่เท่า นะคะขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วทีนี้นะคะระยะทาง100 เมตรหรือ500 เมตรนะคะขึ้นอยู่กับความสามารถแต่ละคน นะคะ ว่าทำเวลาที่เท่าไหร่ใครทำน้อยที่สุดคนนั้นคือ ผู้ชนะนะคะตัวอย่าง